บริเวณแยกต่างระดับของจังหวัดอ่างทองครับผมก็สงสัยจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองมันเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอ่างทองเลยผ่านจากกรุงเทพมานะครับทุกต่างระดับสว่างไสวหมดพอมาถึงอ่างทองเนี่ยมืด เป็นสัญลักษณ์จริงๆนี่เฉพาะกลางคืนนะครับที่ท่านวันนี้ท่านนักข่าวมาดู ป่าช้าผีหลอก กลางวันมีเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านี่ฝั่งโน้นครับโดยเฉพาะฝั่งโน้นครับ ต้นไม้มันจะขึ้นถนนอยู่แล้วครับ แน่นไปหมดเลยทางโน้น สายไฟระยงระยางเดือดร้อนชาวไร่ชาวนารถเกี่ยวข้าวเข้าไม่ได้อีกต้องเอาเชือกไปผูกสายไฟแขวนกันรถลอดไม่ได้ นี่คือความทุกข์ที่พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดอ่างทองประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองได้รับความเดือดร้อนมาเป็นเวลายาวนานครับดูใต้ต่างระดับสิครับท่านทั้งหลายท่านดูสิครับ ไฟก็ไม่มี แล้วมอเตอร์ไซค์ยามกลางคืนจะให้ไปรับคนงานกันทำโรงงาน จะให้รอดออกมานะครับโอ้โหอันตรายมากเคยจี้ปล้นกันใต้สะพาน ผมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้นไม้นี่ปรับภูมิทัศน์ อย่างไรก็ไม่ทราบครับมันมืดมันตื้อไปหมดมันเหมือนกับป่าช้า
ทางประโมกและผู้ว่า และฉบับสุดท้ายเนี่ยศูนย์ดำรงธรรม ได้ร้องไปแล้วแต่ไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือก็บอกว่าศูนย์ดำรงธรรมไอ้แผงการทางประโมกบอกแผงการทางเพียงพอแล้วก็ไม่มาดูแลไม่แก้ไขนี่เจ็ดชั่วโคตรแล้วล่ะตรงเนี้ย แล้วมันเกิดการจี้ปล้นกันตลอด แล้วไม่รู้พึ่งหน่วยไหนก็ต้องผ่านสื่อก่อน นะให้ช่วยติดตามให้หน่อย
ผมนายอัครวัฒน์แพทย์พิทักษ์รองผู้อำนวยการสำนักงานบำรุงทางอ่างทอง เรื่องไฟฟ้าแสงสว่าง ซึ่งปัจจุบันนี้ผมรับผิดชอบโดยตรงเพราะหัวหน้าไฟฟ้าไม่มี ผมดูแลแทน ครับเรื่องร้องเรียนมาตั้งแต่นานนะครับตั้งแต่พฤษภาเราก็แก้ไขมาตลอดเวลานะครับ แต่บางอย่างมันก็ทำไม่ได้ตอนนี้กำลังทำแผนรายประมาณการเพื่อซ่อมใหญ่ทั้งหมด ดำเนินการทำแผนอยู่ ในช่วงแยกจากสายเซียเข้าอ่างทอง กำลังเสนอแผนขอขยายจากเลนเดียวเป็น2เลนไฟฟ้าช่วงนี้ จะซ่อมเป็นการชั่วคราวจะไม่ได้ซ่อมถาวรแล้วก็รอเดี๋ยวต้องย้ายเสาอีก 4-5 ต้น แล้วจากอ่างทองแยกเลี้ยวซ้ายไปสิงห์บุรีที่ไฟไม่ติดมานานแล้ว เนื่องจากโหลดของไฟจากตู้อื่นที่มาสายมันยาวมาก ทำให้ไฟช่วงนี้ดับบ่อยมากจนต้องตัดออกเมื่ออุปกรณ์มันเสียหมดขณะนี้เราได้ดำเนินการขอขยายเขตจากไฟฟ้าอ่างทองแล้ว กำลังไปตามเรื่องอยู่เขาบอกให้ทำเรื่องใหม่ๆนี่ผมกำลังร่างเรื่องส่งไม่น่าจะเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเอารถตักหน้าขุดหลังมาเปิดดูสายใต้ดินที่มันเคยขาดอยู่มาต่อจะได้บ้างบางส่วนคงไม่หมดต้องรอหม้อแปลงอีกลูกหนึ่งได้หม้อแปลงมาอีกลูกหนึ่งก็น่าจะสมบูรณ์ทั้งหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะให้สมบูรณ์จริงๆต้องรอแผนใหญ่ที่ทำเรื่องของงบประมาณไป คาดว่าจะได้แต่มันน่าจะเป็นปี58เพราะปีนี้คงไม่ได้เป็นงบ58